นี่คือเหรียญโบราณสมัยรัชกาลที่ห้า เหรียญ ทองแดง โสฬสครบทุกปี เหรียญชุดนี้ผลิตออกมาหกปีหกครั้ง สำหรับในชุดนี้อ่ะเผื่อใครอยากเก็บสะสมเดี๋ยวปะปานำข้อมูลมาฝากกันอ่ะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันฮะ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ อ่ะกลับมาพบเจอกับ เอฟ ซี อีกเช่นเคยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้เข้ามาศึกษาเข้ามาศึกษาเหรียญโบราณสมัยรัชกาลที่ห้าที่จริงเหรียญโบราณสมัยรัชกาลที่ห้าก็ผลิตออกมาหลายปีหลายรุ่นใช่ไหมฮะ ก็ถ้าพูดไปก็คงจะยาวเดี๋ยวคลิปนี้เราเลือกจะพูดถึงแล้วก็มาศึกษามาดูร่วมกันเกี่ยวกับเหรียญโบราณ เป็นเหรียญทองแดงนะเหรียญทองแดงขนาดโสฬส เหรียญทองแดงขนาดโสฬสซึ่งเป็นที่จริงเขาเป็นเหรียญที่เล็กสุดแล้วล่ะ เอฟ ซี ฮะนี่นี่ที่จริงมาครบชุดเลยนะเนี่ยมาครบชุดเลยนะแต่ว่าเนี่ย หก หกครั้งเลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูรายละเอียดกันนี้มีครบชุดเลยนะฮะเขาเป็นเหรียญขนาดเล็กๆมากเลยแต่ปอปาเลือกจะดึงภาพวันนี้ขอดึงภาพเพื่อ พี่ เอฟ ซี ขอไว้ย้ายปอปามานั่งพูดนั่งคุยนะก็ทำกันตรงนี้เลือกปอปาตัวเป็นๆมานั่งพูดนั่งคุยกันเนาะก็วันไหนไม่มีเวลาเราก็ปอปาก็ถ่ายทำวิดีโอตัดต่อเป็นวิดีโอดึงภาพเอาโอเคประมาณนั้นเนาะเอาเดี๋ยวคลิปนี้สำหรับสำหรับนักสะสมนะโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่ที่มือใหม่ๆที่ชอบเกี่ยวกับเหรียญโบราณนะสำคัญตรงโดยเฉพาะสมัยรัชกาลที่ห้าเดี๋ยววันนี้ปอปามาบอกกล่าวเกี่ยวกับเกี่ยวกับเหรียญขนาดโสฬสเป็นเหรียญทองแดงโสฬส นะก็ที่เป็นอาตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์แล้วก็พระสยามเทวาธิราช ที่จริงเหรียญชุดนี้ผลิตออกมา เอฟ ซี ฮะนะถ้าเกิดว่าเป็นตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์นะก็จะมีที่จริงก็เริ่มจากเหรียญเสี้ยวนะฮะ นะเหรียญเสี้ยวเสี้ยวนี่จะมีตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์แล้วตาพระบรมรูปพระสยามเทวาแล้วก็เหรียญอัดก็จะมีตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์แล้วก็ ตาพระบรมรูปพระสยามเทวาแล้วก็มาเป็นเหรียญโสฬสนี่แหละท่านผู้ชมฮะ เอฟ ซี ฮะ ก็ขนาดโสฬสก็มีตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์แล้วก็พระสยามเทวาธิราชนะแต่ว่าเหรียญซีกนั้น ผลิตออกมาเพียงครั้งเดียวนะในจศหนึ่งสองสามแปดไม่มีพระสยามเทวาธิราชนะเดี๋ยวจะงงบางคนบางท่านอาจจะงงโอ้ที่จริงเหรียญรัชกาลที่ห้าชุดเนี้ยเอาแค่ศึกษากันให้จบๆว่ามีกี่ปีพศชนิดราคาเท่านั้นทีนี้มีกี่รศมีมีอ่ามีกี่จศเนี่ยก็ปอปาโอ้โหใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวปอปาสรุปสรุปทีและชนิดราคาให้ฟังตรงนี้เอาง่ายๆว่า คลิปนี้ให้รู้ก่อนว่าเหรียญ เหรียญขนาดโสฬสเนี่ย เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวปอปาค่อยดึงภาพเนาะเหรียญขนาดโสฬสเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยคามือปอปาเนี่ยนะเนี่ย มีหก หกปีนะครบเลยหกปีก็แยกออกเป็นปีจศนี่สองครั้งแล้วก็ปีรศอีกสี่ครั้งเนี่ยมีครบชุดเลยนะ มีครบชุดเลยเนี่ย เอฟ ซี ฮะอ่ะโอเคนะวางไว้เดี๋ยวว่าปาคงจะต้องขึ้นภาพเพราะว่าให้ดูเหรียญอ่าให้ดูเหรียญเป็นเป็นหกเหรียญเนี่ยก็คงจะ ไม่ไม่ไม่เห็นกันชัดเจนใช่ไหมเดี๋ยวว่าปาดึงภาพเลยเดี๋ยวว่าปาเรียงให้ดูอ่ะปาปาบอกว่าน่าเก็บสะสมมากนะฮะเหรียญเหรียญราชการชุดเนี้ยน่าเก็บสะสมนะ ที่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 ปอปาบอกว่าน่าเก็บสะสมเพราะว่าเขาเป็นชุดเหมือนกันปอปากำลังจะทำรายการนำเข้าอยู่หลังจากนี้ไปปอปาจะนำเหรียญโบราณอ่าชนิดนั้นเหรียญหนึ่งชนิดนี้เหรียญหนึ่งนำข้อมูลมาบอกกล่าวกันอ่ะอย่างคลิปนี้รู้กันก่อนสำหรับเหรียญ โสฬส ทองแดงโสฬสเหรียญทองแดงโสฬส เอฟ ซี ฮะผลิตมาครั้งแรกเลยเดี๋ยวว่าปาขึ้นภาพเลยนะขึ้นภาพเลยเนาะ ผลิตออกมาครั้งแรกก็จะเป็นปี จุลศักราชหรือว่าจศ นะจศหนึ่งสองสามหก ด้านหน้าเป็นตาจปรด้านหลังเป็นช่อชัยพฤกษ์ก็ประมาณนี้แหละถ้าจะให้เล่ารายละเอียดก็คงยาวใช่ไหมฮะก็ดูกันแค่นี้นะดูแค่อ่ะปีจศก่อนเนาะจศแรกเลยนะครั้งแรกเลยสำหรับเหรียญโสฬสทองแดงเนี่ยก็จะเป็นจศหนึ่งสองสามหก นะหลังจากนั้นก็จะเป็นจศหนึ่งสองสี่สี่เหรียญรุ่นนี้ หลายคนอาจจะงงว่าจศหนึ่งสองสามแปดนั้นหายไปไหน <laughs> จศหนึ่งสองสามแปดไม่มีนะฮะ เอฟ ซี ไม่มีนะท่านผู้ชม เขาจะไม่เหมือนเหรียญเสี้ยวกับเหรียญอัดนะเสี้ยวกับอัดเนี่ยรู้สึกก็จะมีจศหนึ่งสองสามแปดใช่ไหมก่อนจะมาเป็นหนึ่งสองสี่สี่นะแต่ว่าเหรียญโสฬสนั้นไม่มียังงงนะฮะเหรียญชุดนี้ไม่มีตามข้อมูลแล้วเนี่ยที่ปป่าไม่ตกจริงๆนะถ้าไม่ตกเนี่ยก็จะมีไม่มีจศหนึ่งสองสามแปด ผลิตออกมาในรูปแบบของปีจศอยู่นะแต่ว่า ปีจศหนึ่งสองสี่เก้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นในรูปแบบของอาตาพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าด้านหน้าส่วนด้านหลังก็เป็นตาพระสยามเทวาธิราชข้อมูลพระสยามเทวาธิราชเนี่ยนะจุดกำเนิดก็มาจากรัชกาลที่สี่แต่ปปาก็คงจะให้รายละเอียดไม่ครบนะ ก็เนี่ยจศหนึ่งสองสี่เก้าใช่ไหมฮะถ้าใครเคยเห็นใครเคยเห็นเหรียญรุ่นนี้อาจจะขึ้นภาพอย่างนี้แล้วเนาะหรือขึ้นภาพแล้วก็ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเอาด้านหน้าท่านผู้ชมมาจศหนึ่งสองสี่เก้าเนี่ยด้านหน้าเป็นพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าส่วนด้านหลังเป็นตาพระสยามเทวาธิราชอ่ะสังเกตดูนะฮะก็อาจจะเป็นเหรียญเก่าบ้างนี่เป็นเป็นเหรียญที่ที่อยู่ที่ปะปาเอามามาเอาไปตัดต่ออ่าดึงภาพ background แล้วมาวางไว้ตรงนี้เป็นเหรียญจริงที่ปะปามีอยู่ทั้งนั้นเลยฮะในในในชุดนี้นะอ่ะ จออ่ารอจศหนึ่งสองสี่เก้านะเป็นปีสุดท้ายของจศเป็นปีสุดท้ายของอาจุลศักราชนะพอมาเป็นพระสยามเทวาธิราช เหรียญต่อมาปีต่อมาก็เป็นในรูปแบบของรัตนโกสินทร์ย้ายมาผลิตในเปลี่ยนเป็นรัตนโกสินทร์ละนะ รัตนโกสินทร์ท่านผู้ชมฮะก็ต่อมาก็เป็น รศรู้สึกว่าจะเป็นรศหนึ่งศูนย์เก้า นะหนึ่งศูนย์เก้าฮะท่านผู้ชมฮะ เอฟ ซี ฮะ พอจศหนึ่งศูนย์เก้าแล้วก็จะเป็นจศรู้สึกว่าจะเป็นจศหนึ่งหนึ่งแปดเอารศ เอฟ ซี ฮะเอาละงงละรศหนึ่งหนึ่งแปด นะ หลังจากปีหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็จะเป็นรศรู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะหนึ่งหนึ่งสองสี่เป็น เป็นเหรียญสุดท้ายรศสุดท้าย เท่ากับว่าเหรียญชุดนี้ผลิตออกมาด้วยกันหกครั้งหกครั้งแยกเป็น จุลศักราชหรือว่าจศเนี่ยสองครั้งตาจปลช่อชัยพฤกษ์ประมาณนั้นปปาชี้ไม้ชี้มือไม่ถูกใช่ไหม <laughs> เป็นตาจปลช่อชัยพฤกษ์อยู่สองปีจศ หลังจากนั้นก็จะมาเป็นจศหนึ่งอีกจศหนึ่งก็เป็นจศหนึ่งสองสี่เก้านะเป็นปีจศสุดท้ายหลังจากนั้นก็จะเป็นผลิตออกมาในได้อารสรัตนโกสินทร์ก็จะมีรศหนึ่งศูนย์เก้ารศหนึ่งหนึ่งแปดอะไรประมาณนั้นแล้วก็รศสุดท้ายจริงๆก็รศหนึ่งสองสี่เหรียญชุดนี้ที่จริงข้อมูลเขาจะเป็นเหรียญตัวอย่างใช่ไหมเหรียญตัวอย่างเนื้อนิกเกิลนะรู้สึกว่าจะเป็น อ่าไม่มั่นใจว่าจะเป็นจศหนึ่งอ่าจศหนึ่งสองสี่สี่หรือเปล่าที่มีเหรียญนิกเกิลแต่ว่าปอปาไม่ได้ขึ้นภาพเพราะปอปาเห็นว่าปอปายังยังไม่นำเสนอเหรียญเหล่านี้เอาแค่หาพบเจอได้ง่ายแล้วก็ใครเจอก็ง่ายพบเจอได้ง่ายขายได้จริงอย่างช่องปอปาก็อ่ะง่ายๆเลยท้ายคลิปก็รับซื้ออยู่พอจะเข้าเข้าใจไหม เอฟ ซี เหรียญ ทองแดงขนาดโสฬสสมัยรัชกาลที่ห้าผลิตออกมาหกครั้งนะหกครั้งใครที่ชอบเก็บครบชุดตั้งใจจะเก็บครบชุดแต่ว่ายังสับสนอยู่ว่าเอ๊ะตกลงนะ มีกี่ปีกันแน่ผลิตออกมากี่ครั้งกันแน่แยกเป็นตาจปรช่อชัยพฤกษ์จสกี่ปีแล้วก็ย้ายมาเป็น รัตรัตนโกสินทร์รศนี่อีกกี่ปีอะไรประมาณนั้นเพราะว่าเขาจะคล้ายๆกันหมดนะนักสะสมอาจจะงงไงว่าเอ๊ะ เวลาเหรียญอัดเนี่ยเหรียญเสี้ยวเนี่ยทำไมมีดูแล้วหลายปีรศ นะหลายปีรศอะไรประมาณนั้นก็ยังงงว่าครบชุดนี่เท่าไหร่กันแน่บางคนก็อาจจะยังไม่ทราบฉะนั้นปอปาแจ้งมาตรงนี้นะว่าเหรียญขนาดโสฬสท่านผู้ชมฮะทองแดงโสฬสผลิตออกมา หกครั้งอ่ะตามที่ปอปาเคยทำไปใครดูไม่ทันก็รีคลิปกลับไปดูสำหรับคนที่ชอบเหรียญโบราณนะ ท้ายคลิปเรามาคุยกันถึงด้านราคาเนาะด้านราคา เอฟ ซี ฮะ อ่ะเดี๋ยวปอปาเรียงภาพให้ดูนะฮะเรียงภาพอีกรอบหนึ่งก่อนจบคลิปเนาะก็ทั้งหกปีหกครั้งเนี่ย ปอปาบอกเลยนะว่าเหรียญโสฬส ก็ถือหาถือว่าหาไม่ง่ายนักยิ่งเป็นสภาพสวยๆเดิมๆยิ่งหายากถ้าผ่านการใช้งานแล้วอย่างเงี้ยก็ยังพอหาพบเจอกันได้เนี่ยปอปาก็ได้มาหลายเหรียญจาก เอฟ ซี นั่นแหละนะจาก เอฟ ซี จากท่านผู้ชมส่งมาทางบ้านนั่นแหละปอปาก็รับซื้อไว้ทางด้านราคาเนี่ยปอปาบอกแล้วทุกปีพศเนี่ยเอ้ยทุกปีรศและจศเนี่ยหกครั้งเนี่ย ราคาซื้อตามสภาพสวยเท่ากันเนี่ยราคาแทบจะเท่ากันเลยนะก็ง่ายๆเลยผ่านการใช้งานจริงๆผูกก่อนเนี่ย เอฟ ซี ลองไปดูนะฮะตามเว็บไซต์ต่างๆใช้คำว่าปะปาขอจะใช้คำว่าเว็บไซต์ต่างๆเลยนะฮะ เขาก็ขายออกกันสภาพเก่าๆนี่หกเหรียญห้าร้อย หกเหรียญหกร้อยนั่นหมายความว่าถ้าเวลารับซื้อเข้าเขาก็จะรับซื้อได้ครึ่งทางก็เท่ากับว่าเหรียญละ ห้าสิบบาท สี่สิบบาทสามสิบบาทนี่พูดถึงเหรียญผ่านการใช้งานนะฮะ ผ่านการใช้งานค่อนข้างจะสมบุกสมบันเลยแหละเขาขายออกกันก็สรุปแล้วก็ภาพรวมว่าเขาขายออกเหรียญละร้อยแสดงว่าเขารับซื้อจากจากพวกเราเข้าใช่ไหมฮะจากนักสะสมเข้าก็ไม่เกินเหรียญละห้าสิบบาทสี่สิบบาทอันนี้ปาแจ้งตรงนี้เลยนะฮะสำหรับราคาเหรียญโสฬสทองแดงโสฬสเนี่ยแต่ถ้าหากเป็นสภาพสวยงาม ก็เล่นหากันก็ เอาจากช่องของปานะฮะสวยๆจริงๆใช่ไหมสวยเริ่มสวยไปใช่ไหมเริ่มสวยมาเนี่ย <laughs> เริ่มสวยมาก็อาจจะรับซื้อกันในราคาหลักร้อยร้อยห้าสิบ สองร้อยหรืออาจมากก็ได้จะเป็นสามร้อย สี่ร้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญนะถ้าเป็นเหรียญอัปเกรดจริงๆปาปาบอกแบบอ่ะปาปาไปเห็นมานะฮะเขาก็มีเขาก็ขายออกกันประมาณสักพันกว่าบาทถึง สองพัน แต่ไม่เคยถึง สามพัน ที่ปาปาไปตรวจสอบมานะฮะแต่ว่าบางคนบางท่านอาจจะไปเจอเพราะว่าการวางขายตามอาหน้าเว็บไซต์ต่างๆเขาก็จะสนนราคาขายไปเนาะเพราะเรื่องธรรมดาของเขานะอย่างปาปาก็พยายามขยับราคานะตึงบ้างหย่อนบ้างอะไรประมาณนั้นเนาะราคาเหรียญบ้านเราก็อยู่ประมาณแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะเหรียญ ทั้งหก ปีหกครั้งที่ผลิตมาฮะสำหรับเหรียญทองแดงโสฬสก็จะมีราคาอยู่ประมาณนี้อ่ะใครดูแล้วมีเหรียญโสฬสนะก็คิดว่าจะแบ่งปันจะได้รู้ว่าราคาเหรียญอยู่ที่นี่ประมาณนี้ก็ซื้อขายกันในราคาหลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเองใครไม่เชื่อก็ลองไปตรวจสอบดูใน เอฟ ซี นะไปตรวจสอบดูเหรียญเหรียญที่ค่อนข้างมีสภาพใช้งานมากๆนะแทบจะก่อนจะผุขอบเนี่ยบาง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 เหรียญในขอบเขาจะกร่อนหายไปเลยนะฮะนะอย่างนั้นก็ซื้อขายกันได้ไม่เกินหลักสิบปาบอกเลยนะฮะถ้าก่อนอย่างนั้นถ้าผิวกลางยังยังสดใสอยู่เราก็ยังจ่ายสามสิบได้นะแต่ถ้าขอบก่อนมากๆถึงกลางเหรียญจะสวยหน้าหลังสามสิบก็ยังเล่นยากฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ เหรียญที่จะซื้อขายจะส่งต่อกันได้ในวงการนักสะสมเราเปลี่ยนมือกันไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเปลี่ยนมือกันจริงๆแบ่งกันไปสะสมเนี่ยก็น่าจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานเริ่มต้นนะผ่านการใช้งานและขอบสมบูรณ์กลางเหรียญสมบูรณ์หลังจากนั้นก็เป็นสวยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเนาะเพราะนักสะสมเขาก็เลือกไงฉะนั้นถ้าเขาไม่เลือกนะปาปาก็ไม่ต้องมานั่งพูดคลิปวิดีโอว่าเลือกใช่ไหมฮะที่จริงถ้าเกิดทางช่องช่องปาปาขายออกในทุกทุกในรูป ใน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 รูปแบบของเหรียญไม่ว่าจะเป็นอยู่ในสภาพไหนดีกว่าในในในสภาพไหนถ้าเขาซื้อหมดเนี่ยปาปาก็รับท่านได้หมดเหมือนกันนะก็ถ้าเหรียญแย่ๆเขาก็ไม่รับปาปาก็รับท่านไม่ได้ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเนาะเราพูดกันแบบสบายๆโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ปาปามาเอาง่ายว่าถ้าพูดพูดถึงปาปาไม่อยากจะพูดถึงด้านราคาวันนี้ปาปามาพูดคุยแล้วก็มานำเสนอนะนำข้อมูลในหัวปาปาที่ปาปาศึกษามามีข้อมูลของเหรียญเล็กๆน้อยๆเอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางบ้านอย่างน้อยๆ เอฟ ซี ทางบ้านที่เข้ามาอยู่ในวงการนักสะสมใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักนะว่าเหรียญโสฬส ขนาดโสฬสเนี่ยผลิตออกมากี่ครั้ง แล้วปีสปีจสอะไรกันบ้างรศอะไรกันบ้างอย่างน้อยๆบางคนบางท่านก็จะได้รู้ถ้าคนไหนรู้แล้วก็นั่งดูเป็นเพื่อนกันนะนั่งดูแล้วง่วงก็อ่ะ กดไลค์กดแชร์เจ้าของปอปาด้วยสำหรับนักผสมหน้าเดิมโอเคเนาะก็คุยกันนานแล้วแหละเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่